It is known that one of the key success factors of every business is human resources. This also is true for Thailand's shrimp farming industry. I'd like to show you an example of the collaboration between operators and workers at our standard shrimp farm. Please follow me. Activities at the shrimp farm kick off even before the first light of the day. The first step is making sure that everything is ready for proceedings at the farm. This is also the time when the farm manager and workers exchange a morning greeting before proceeding to check the cleanliness and orderliness of the breeding ponds.
ที่ฟาร์มนี้นะครับ ทุกๆเช้าเนี่ยคนงานก็จะตื่นประมาณตีห้าครึ่งทุกๆวันเนี่ยผู้จัดการกับลูกน้องก็จะมีการ นั่งวางแผนงานของวันนี้ว่าเราจะทำอะไรบ้าง มีสิ่งที่เราต้องไปดูมีอะไรบ้างที่เราต้องไปตรวจเช็คมีอะไรบ้างที่ต้องปรับปรุงแล้วก็พอให้อาหารมื้อเช้าเนี่ยเราจะให้ลูกน้องเนี่ย ให้อาหาร auto feed เพื่อที่จะ ลดความเหนื่อยล้าของลูกน้องแล้วก็ลดปริมาณแรงงาน แต่ว่า auto feed ที่เราให้เนี่ยเราจะให้ลูกน้องเติมครั้งละไม่เกินสองกระสอบเพื่อว่า อาหารถ้ามันอยู่ในถังแล้วเนี่ยมันโดนแดดโดนฝนมันมีโอกาสเป็นเชื้อราได้มีโอกาสที่จะ หนืดติดถังหวานไม่ออกบ้างนู่นนี่นั่นเราก็จะมีการให้ลูกน้องเนี่ยมีการตรวจเช็คทุกๆ สองถึงสาม ชั่วโมง แต่ละวันเนี่ยเราก็จะมีการตรวจเช็ค เช่นน้ำเช่นกุ้งกุ้งเนี่ยครับเราจะมีการเช็คยอทุกๆชั่วโมง เพื่อจะตรวจดูว่ากุ้งกินอาหารเป็นยังไงกินอาหารดีไหมสุขภาพกุ้งเป็นยังไง น้ำเราจะมีการตรวจวัดน้ำเป็นประจำเพื่อที่จะตรวจดูว่าคุณภาพน้ำ เหมาะสมกับกุ้งหรือเปล่าสภาพแวดล้อมที่กุ้งอยู่เป็นยังไงแร่ธาตุเพียงพอหรือเปล่ามีของเสียมากหรือเปล่าถ้าเกิดว่าของเสียเริ่มมากเนี่ย เราก็จะมีการถ่ายน้ำอยู่เป็นประจำ ครับ ในการกำจัดของเสียเนี่ยเราจะมีการดูดเลน เราจะมีหลุมกลางเพื่อจะดูดเลนเนี่ยไปเก็บ ไว้ในบ่อพักเลนเราจะไม่ปล่อยลงไปในแหล่งน้ำธรรมชาติโดยตรงเพราะว่า ป่าโกงกางเนี่ยมันมีความอุดมสมบูรณ์มาก เพราะว่า ถ้าเกิดว่า ป่าโกงกางอุดมสมบูรณ์เนี่ย มันจะเป็นตัวช่วยกรองสิ่งสกปรกชั้นดีเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาน้ำที่เราดูดกลับมาใช้ใหม่เนี่ย มันจะมีคุณภาพน้ำที่ดีกว่าถ้าเกิดว่าเรามีป่าที่อุดมสมบูรณ์นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราต้องอยู่ร่วมกันกับชาวบ้านแถวนี้ซึ่งเขามีอาชีพหาปูหาปลาแถวนี้ถ้าเกิดว่าเราไปทำลายป่าโกงกางปูปลาพวกนี้มันก็จะไม่เหลือ มันก็จะอยู่ร่วมกันไม่ได้อะไรแบบนี้ครับ ส่วนเวลาลูกน้องเนี่ยพอมีการให้ auto feed เนี่ยลูกน้องก็จะเหนื่อยน้อยลง มีเวลาว่างในการที่จะปลูกมะพร้าวปลูกกล้วยไว้กินเองหรือถ้าเกิดว่าเราเหลือเราก็จะนำไปขาย เป็นรายได้ให้กับลูกน้องหรือว่าถ้าใครขยันหน่อยปลูกผักสวนครัวไว้กินเองไว้ขายเราก็ให้ทำได้ครับ ลูกน้องแต่ละคนเนี่ยก็จะเป็นแรงงานถูกต้องหมด จะมีการทำ เอ็ม โอ ยู ถูกต้องทุกคนและไม่เป็นแรงงานเถื่อนในฟาร์มนะครับ แล้วก็เราจะซื้อประกันสุขภาพจากโรงพยาบาลให้เพื่อเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยสามารถรักษากับโรงพยาบาลได้ทั่วประเทศ ในงานฟาร์มเนี่ยด้วยเครื่องจักรด้วยอุปกรณ์หลาย ๆ อย่างเนี่ยมันมีความอันตรายเพราะฉะนั้นอุบัติเหตุก็จะเกิดขึ้นได้ บางกรณีที่เป็นเคสแบบว่าอุบัติเหตุหนักหนักๆจริง ๆ เราก็ต้องมีรถยนต์ standby ไว้เพื่อที่จะไปโรงพยาบาลที่ใหญ่หรือว่าในตัวเมืองให้ทันท่วงที เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเกิดอุบัติเหตุ รถยนต์เนี่ยที่ standby ไว้สามารถใช้ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อที่จะมีการรองรับเรื่องอุบัติเหตุแล้วก็ความปลอดภัยของตัวลูกน้องเอง แล้วก็ลูกน้องคนไหนที่มีลูกมีเมีย ถ้าเป็นไปได้เราจะมีงานให้ทางภรรยาของลูกน้องทำด้วย ส่วนลูกเนี่ยนะครับในบริเวณฟาร์มเนี่ยเราก็จะหาโรงเรียนที่ใกล้ที่สุด จะมีการส่งลูกลูกน้องทุกคนต้องได้เรียนหนังสือ ถ้าเกิดว่ามีค่าเทอมค่าใช้จ่าย ถ้ามันไม่หนักเกินไป หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยลูกน้องจะออกเอง แต่ถ้าเกิดมันหนักเกินไป เราจะมีการ support ตรงนี้
We not only take great care in farm management to produce premium shrimps, but also pay high attention to the safety and quality of life of our workers, listening to their concerns. This is because we believe that our workers' quality of life is inextricably linked to their work efficiency. Directing our efforts at bettering all aspects of our workers' quality of life is one of the driving forces to the success of the Thai shrimp industry. Following are a few testimonials from our workers that reflect our achievements in this regard.
ก็คือว่าพี่ทำงานที่นี่มากี่ปีแล้วครับ
พี่ก็สามปีกว่าแล้ว
สามปี
ก็ความสุขดี ถ้าไม่ได้ความสุขก็ออกไปแล้ว <laughs> ออกไปหางานข้างนอกแล้ว ก็มันก็ดี
รู้สึกว่ามั่นคงอะค่ะ คือการพอเรามาทำงานที่นี่เราสามารถมีเงินเก็บโดยที่เราไม่ไม่ไม่เป็นหนี้ใคร คือไม่มีเงินเก็บมากแต่พอที่จะมีเงินเก็บแล้วก็มีเงินใช้จ่ายในในชีวิตประจำวันได้อะค่ะโดยไม่เป็นหนี้ คือคือระบบของที่นี่คือเขาอยู่กันแบบพี่แบบน้องอะค่ะคือการทำงานของที่นี่คือใช้ใช้การเป็นพี่เป็นน้องไม่ใช่เจ้านายและลูกน้องคือเวลามีอะไรเราสามารถที่จะปรึกษาหัวหน้าได้เหมือนเหมือนเขาเป็นพี่เราอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็ให้ความคิดเห็นเราทั้งเรื่องงานเรื่องส่วนตัวคือไม่ไม่ไม่ได้ข้อไม่มีข้อบังคับอะไรมากมายก็เลยสสนุกกับการทำงานที่นี่ค่ะ
ถ้าเกิดว่าลูกน้องเนี่ยมีสุขภาพจิตที่ดี มีการพูดคุยกันโดยไม่ต้องทำงานด้วยการฝืนความรู้สึกทำงานด้วยความเข้าใจทำงานด้วยความอยากทำเราเนี่ยพยายามจะปลูกฝังให้เขารักในอาชีพของเขาเพราะถ้าเกิดว่ากุ้งเลี้ยงได้ผลดีเขาก็ดีใจไปด้วยถ้าเกิดว่ากุ้งเสียหายเขาก็รู้สึกว่าเขายังทำได้ไม่ดีรอบหน้าเขาต้องทำได้ดีกว่านี้ หรือว่ามีการ challenge ตัวเองตั้งเป้ากับผู้จัดการหรือว่ากับเพื่อนร่วมงานเพื่อจะแข่งกันว่าโอเคผมอยากได้เท่านี้เท่านี้ผมอยากดีกว่านี้กว่านี้คือมันเป็นการที่บ่งบอกว่าเขารักและใส่ใจในอาชีพของเขาครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราพยายามจะโฟกัสเรื่องอารมณ์ความรู้สึกลูกน้องมากขึ้นเพราะว่าหลังจากที่เรามาโฟกัสเรื่องนี้เนี่ยประสิทธิภาพงานก็ดีขึ้นลูกน้องก็มีความ สนุกในการทำงานมากขึ้นครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะใส่ใจเรื่อง คุณภาพชีวิตของลูกน้องด้วย
This is a group of workers who are content and who express their pride, love and happiness with their career. One indispensable aspect is providing them with safe accommodation, allowing them to fully rest. And this also contributes to the happy work life at our shrimp farm.
การที่เราทำงานอยู่ที่นี่เราจะพี่เขาจะไม่ได้คือห้องเช่าที่เห็นอยู่เนี่ยค่ะจะไม่ได้เสียค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟเราก็ไม่ได้เสีย ในในส่วนของตัวพี่อ่ะพี่เป็นหัวหน้าเขาเขาก็จะให้เป็นข้าวสาร หนึ่งเดือนหนึ่งก็ให้ประมาณ เอ่อสองสองวิค วิคละครั้งอะค่ะสิบห้าวันเอ่ออาอาทิตย์เว้นอาทิตย์อะค่ะจะให้ข้าวสารประมาณห้าโลสำหรับพี่นะ แล้วก็มีน้ำมันให้ส่วนเวลาถ้าพี่เจ็บป่วยไปหาหมอเงี้ยพี่ก็สามารถที่จะเอาใบเสร็จมาเบิกกับที่บนออฟฟิศได้ ค่ารักษาพยาบาลที่พี่จ่ายไป
เพราะถ้าสมมติว่าเราไม่สบายโรคป่วยไข้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็ไปบอกหัวหน้า ถ้าถ้าสมมติว่า เราไม่ได้เป็นอะไรมากเราก็เนี่ยอนามัยอะมี มีไปหาอนามัยถ้าอนามัยบอกว่าที่นี่ไม่ได้ก็ไปโรงพยาบาลไปโรงถ้าสมมติว่าไปโรงพยาบาลนะต้องไปพะไปบอกหัวหน้าใหญ่ว่าอันเนี้ยนะอนามัยบอกว่าให้ไปโรงพยาบาลอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็ไปบอกหัวหน้าหัวหน้าใหญ่ก็อนุญาตไปเอา มีคนขับรถอะเขาไปส่งนั่นแหละ ไปส่งถ้าสมมติว่าไม่สบายมากๆหรืออะไรเราก็หยุดได้ แต่เขาก็ให้จ่ายตามปกติอะอย่างเงี้ยไม่สบายหรืออะไรเขาเราก็หยุดได้พักได้
We always realized that the Thai shrimp farming industry is not only a matter of raising premium shrimps and deliver a safe food product to the world's consumers. It is also a commitment to raising the quality of life of all individuals engaged in the shrimp supply chain. Everyone in the chain is entitled to enjoy that benefit. Premium Thai Shrimps. It's not just about shrimp quality.